ค่ะวันนี้ก็พบกับเฟมศัลยกรรมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เฟรมมารับน้องเหมือนกับมาหาน้องน้องสไปซ์นะคะ เพื่อดูอาการของน้องเขาเพราะวันนี้เป็นวันที่น้องออกจากโรงพยาบาลพอดี เมื่อเช้าพาน้องไปทำหน้าอกมาคนหนึ่งที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ ก็คือให้น้องไปดิวที่โรงพยาบาลตอนนี้น้องก็แอดมิดรอผ่าตัดประมาณช่วงบ่าย แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาดูอาการของน้องไปหน่อยนะคะ เป็นไงบ้าง
<laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ
เจ็บ
ตึงๆเฉย
ตึงๆใช่ไหม6-7 วันเนี่ยอาการเป็นไงบ้างคะ
ๆก็ไม่เจ็บเลยค่ะฉี่
ฉี่ ปวดอะไรยังไงไหม
ปวดฉี่ก็ปกติแต่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
พยาบาลดูแลดีไหม
ดูแลดีค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
แล้วคุณหมอมาหากี่ครั้งไหม
คุณหมอมาหาวันเปิดแผลค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้ววันไหนน้องเขาตัดไหมนะคะ พี่เฟรมจะรีวิวให้ดูอีก เพราะว่าอีกประมาณ 5-7 วันจะพาน้องไปตัดไหมนะคะ ก็ตอนนี้อีกประมาณ 15 17 22 23 28 29 ก็จะมีแปลงเพศอีกที่ไล่มาทั้งหมดนี้วันพี่เฟรมจะรีวิวให้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ